กำหนดให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือใช้จังหวัดนครราชสีมาและอุดรธานีเป็นศูนย์กลางการดำเนินงาน
เฮ้ยยศสวัสดีทุกท่านเลยครับ ผม ผม
ภาคกลางกำหนดพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ผม เฮ้ยยศสวัสดีทุกท่านเลยครับผมพีเจ
ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ ภาคใต้จังหวัดสงขลา
ผจญภัยผมชื่อแบทแมนครับ
และให้สัตวแพทย์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
วันนี้ผมจะมาเล่นเกม
มหาวิทยาลัยมหิดล รวมทั้งมหาวิทยาลัยขอนแก่น
เออก็จะเป็นเกม
และมหาวิทยาลัยที่มีคณะสัตวแพทย์ร่วมมือกันดำเนินงาน
Line Ranger Survival ครับ
เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน
World ครับ
ซึ่งรัฐบาลได้จัดทำโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า
Cookie Run เปิดบาร์อะไร
เมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากันยายน
อะไรก็อะไรแบบ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สนองพระปณิธานและพระวิสัยทัศน์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี
โอเคครับวันนี้ก็จะมาเล่นเกม
ในการควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทย
ก็
ด้วยทรงห่วงใยในสุขภาพของประชาชน
คิดไม่ค่อย รู้เราจะเล่นเกมเลย
โดยมีกระบวนการอย่างค่อยเป็นค่อยไป และให้สัตวแพทย์เข้ามามีส่วนร่วมและให้ความช่วยเหลือในการดำเนินการเพื่อเฉลิมพระเกียรติในโอกาสทรงเจริญพระชันษา
เอาเล่นเกมนี้แล้วกันครับ เกมที่ดีที่สุดในโลก
หกสิบปี
เกม Minecraft ลบแล้วก็โหลดไม่ได้แล้วครับ Minecraft ของจริงครับ
สี่กรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ
เป็นอะไรที่แย่มาก
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงบำเพ็ญพระกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ
อีบา เออมาเล่นเกมนี้ก็ได้ ต้องไปเล่นสนใจ Minecraft ของจริงแต่กูก็ยังสนใจอยู่กูอยากได้ Minecraft ของจริงอ่ะ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช วันนี้เวลาสิบห้านาฬิกาสามสิบสามนาที
อันนี้ Minecraft แม่งของไม่จริงแล้วมันเล่นเป็นยังไงไม่รู้อ่ะ
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรพระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพในวันนี้มาจากวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารและวัดอนงคารามวรวิหารซึ่งสวดพระอภิธรรมตั้งแต่เวลา
มีตัวไหนเท่ๆบ้าง เออ หาก่อนหาก่อน
แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกานอกจากนี้มีการประโคมย่ำยามในเวลาหกนาฬิกา
เออ ไหนไหม ไหนวะ
เก้านาฬิกา
มีไหมตัวเท่ๆ
สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกา และ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
โอเคครับก็ขอโทษ
ซึ่งประโคมย่ำยามประกอบด้วยวงสังแตรมีเครื่องดนตรีคือสังแตรงอนแตรฝรั่งและวงปี่ไฉนกลองชนะมีเครื่องดนตรีคือปี่ไฉนเปิงนางกลองม่โหระทึกและกลองชนะแดงลายทอง
ด้วยนะครับ เฮ้ยตัวนี้เท่ว่ะตัวนี้เท่ว่ะ นี อย่างเท่ what the fuck
บรรเลงร่วมกับวงปี่พาทย์นางหงส์ในระหว่างที่พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมนั้นโปรดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมเบื้องหน้าพระโกศพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้สร้างความซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่ง
โอเคครับแล้วก็จะมาเล่น โอ้ เออ เปิดแต่
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงเปิดงานเกษตรกำแพงแสนประจำปี
Infinity
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีวันนี้ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน
อืม โอเคครับแล้วก็จะมา
อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
เออ เฮ้ยต้นไม้
ทรงเปิดงานเกษตรกำแพงแสนประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ถามจริงต้นไม้มีแค่นี้เหรอ เฮ้ย
ซึ่งจัดขึ้นต่อเนื่องเป็นครั้งที่
ไม่นะ
ยี่สิบ เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โอ้เราติดอยู่ที่เกาะ ไม่ โอ้ไม่ใช่เกาะ
ที่ทรงทุ่มเทพระวรกายบำเพ็ญพระราชกรณียกิจด้านการพัฒนาการเกษตรของไทย
เราติดอยู่ที่เกาะ ไม่
และพัฒ ชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ผมว่าเราอยู่ก่อนนี้ดีกว่า
และเพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสที่วิทยาเขตกำแพงแสนเปิดการเรียนการสอนครบรอบสามสิบเจ็ดปีซึ่งได้ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลทั้งด้านการศึกษาควบคู่ไปกับการพัฒนาการเกษตร
ก่อนที่จะอยู่ก่อนนี้มาทำ เอ่อ ฟาร์มเลยกันไหม ทำฟาร์มฟาร์มไก่กัน ไก่กระตุกกระตุกกระตากกระตาก
โดยยึดเกษตรกรเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาด้านการเกษตรให้ยั่งยืน โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการที่จัดแสดงพระราชกรณียกิจด้านการประมง
ไอ้นั้นที่ไหนวะไม่มีแล้ว ฮะ อย่าบอกนะไม่มี
และด้านการเกษตรของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ไม่ เดี๋ยวจะทำฟาร์มไก่กัน
ตลอดจนผลงานด้านการพัฒนาพันธุ์ข้าว พันธุ์พืช การส่งเสริมอาชีพและสิ่งประดิษฐ์ที่คิดค้นโดยอาจารย์และนิสิตจากคณะต่างๆ
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว กล่องกล่องก่อน
แบ่งเป็น ห้า เรื่องได้แก่ ตามรอยพระยุคลบาท จัดแสดงปลากัดไตรรงค์ซึ่งเป็นปลากัดที่แพงที่สุดในโลก
เอาบล็อก
มีความพิเศษคือมีลวดลายธงชาติไทย
บล็อกเหล็กเอาปิด
และการจำลองการเลี้ยงปลานิลตามรอยพ่ออย่างพอเพียง
แล้วก็ไข่ไก่
เรียนรู้ทำกินสร้างอาชีพ จัดแสดงการสร้างอาชีพแก่เกษตรกรประกอบด้วย การปลูกพืชน้ำน้อยในนาข้าว สิ่งประดิษฐ์สร้างรายได้
เดาถูกแล้วว่านี่ก็เป็นไก่
การเพาะและแปรรูปเห็ด
นั่น
ตลาดนัดวิจัย รวบรวมนวัตกรรมผลงานวิจัยของวิทยาเขตกำแพงแสนมาจัดแสดง
โหตีสองทีตาย
ศูนย์วิจัยข้าวจัดแสดงงานวิจัยและพัฒนาพันธุ์ข้าวที่ทนต่อสภาพ
เยียโอน no no
แวดล้อมต่างๆเช่น
oh my god
ทนน้ำท่วมและทนแล้ง ผักสวนครัวคู่บ้าน สืบสานงานอนุรักษ์พันธุ์ผักไทย
ว่าตีแรงไปไหมครับ
จำลองแปลงผักสวนครัวทั่วไป และแปลงผักกระถางสำหรับพื้นที่เมือง
ก็ ถ้าใครไม่ได้ยินเสียงผมก็ขอประทานโทษด้วยครับ
และผักสวนครัวต่างๆหลากหลายชนิด โดยงานดังกล่าวจัดไปจนถึงวันที่สิบเอ็ด
ก็ มันจะดึกแล้วนะครับ
ธันวาคมนี้
ทุกคนก็ควรนอนได้แล้วนะครับ
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงบำเพ็ญพระกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ
สองทุ่มเอง นอนหาแป๊บนึงครับ ก็สำหรับผมก็
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ไม่นอนครับ เฮ้ย ฟาร์ม ฟาร์มไก่แบบมั่วๆ
วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติ
เขาทำอย่างนี้เหรอวะ
ยาภาเสด็จไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทรงบำเพ็ญพระกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพ
What the fuck เอาละ ไอ้ผมขอทำฟาร์มไก่ตามผมเองแล้วกันนะ ฟาร์มไก่ก็ยิ่งทำไม่เป็นอยู่ เหี้ยเอ้ย
มาจากวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารและวัดอนงคารามวรวิหาร
อันนี้ก็ ทำตาม ใครจะทำตามผมก็ทำตามเลยนะ
ซึ่งสวดพระอภิธรรมตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาการสวดพระอภิธรรมพระบรมศพได้นิมนต์พระสงฆ์สองชุดผลัดเปลี่ยนเวียนกันสวดพระอภิธรรมตลอดทั้งกลางวันและกลางคืนพระพิธีธรรมจะนั่งสวดบนพระแท่นเตียงสวดลวดลายสลักปิดทองประดับกระจกมีเบญจาผ้าขาวระบายสามชั้นขริบทองแผ่ลวดผูกม่านสองไขที่เสาทั้งสี่เพดานห้อยพวงกลางแต่งด้วยพู่กลิ่นทั้งสี่มุมเป็นอาสน์ภายในลาดผ้าขาวมีหมอนอิง
ทำมั่วๆครับ เฮ้ย โอเคครับก็ วางกล้องครับ
หน้าแท่นทั้งสองตั้งเครื่องบูชากระบะมุกสำหรับทรงจุดบูชา
ทำตาม ถ้าใครอยากทำตามผมก็ทำตามเลยครับ ทำตามได้ที่
ประชาชนจากจังหวัดต่างๆทั่วประเทศเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโดยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้
Facebook ครับ กูจะบ้า อันนี้ก็เป็นทางเข้า ไม่รู้ทำยังไงทำอย่างนี้แล้วกัน เว้นช่องไว้ตรงนี้ช่องหนึ่ง
บรรยากาศประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังตลอดทั้งวันนี้
ผมไม่ดูใครนะครับ ทำของผมเองแล้วกันนะครับ
มีประชาชนจากจังหวัดต่างๆทั่วประเทศต่อแถวเข้ากราบถวายบังคมอย่างต่อเนื่อง
ถ้าทำไม่ถูกก็ เดสมอลเล่
อาทิจังหวัดปราจีนบุรี
ตามนั้นนะครับ
จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดสงขลาจังหวัดสระบุรี
โอ้ฟาร์มไก่หายวะเนี่ย
โดยผู้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพทุกคนจะได้รับภาพพระราชทานแบบใหม่พิมพ์สีสีขนาดห้าคูณเจ็ดที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเป็นที่ระลึกแก่ประชาชนที่เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
อันนี้เรียกว่าฟาร์มไก่แล้วนะ เฮ้ยไม่ใช่ฟาร์มอันนี้อันนี้ที่ผมทำฟาร์มไข่ไก่นะ เออแล้วกู แล้วกูจะเข้ายังไงวะ
เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ที่ประดิษฐานอยู่บนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
อ่ะเออ เอออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ประดับตกแต่งด้วยดอกไม้สดสามสีได้แก่
รู้แล้วรู้แล้ว โอเคครับ
สีเหลือง สีขาว และสีเขียว รวมทั้งมีดอกไม้ประดิษฐ์เป็นรูปกระต่ายนักษัตรประจำปีพระราชสมภพ
วาง โอเค แล้วก็เอาบันไดมาครับ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชประดับอยู่ด้านหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ด้วย
ไม่
ทั้งนี้ในวันที่ ห้า และ หก ธันวาคมนี้
แล้วกูก็วางผิด
จะมีพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทาน เนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
วางห้าแล้วกูเนี่ยคุย
ทางสำนักพระราชวังจะปิดการจำหน่ายบัตรเข้าชมพระบรมมหาราชวังสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งสองวัน แต่เปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพได้ตามปกติ
โอเคครับ อย่างนี้
ทั้งหมดนี้คือข่าวในพระราชสำนักค่ำนี้นะคะ ช่วงนี้ดิฉันปาริชาติไวยทวีเป็นอย่างมากค่ะ
อย่างนี้เนาะ
ดิฉันปัจจรีสนสินพงษ์พร้อมทีมงาน ขอขอบพระคุณในการติดตามรับชมและรับฟัง
แล้วกล่องนี้จะเป็นยังไง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อมาด้านหลังมาด้านหลัง โอเคครับ อ้าวทุบกล่องหาแปะเหรอ
ขอแนะนำคุกกี้ Good Time ช็อกโกแลตชิพเต็มๆ Good Time อร่อยเพลินทุกคำ
โอเคครับฟาร์มไก่ผมทำอย่างนี้ครับ เอ้า เอ้าหมูตีสองทีตาย หมูล่ะ
เตารีดแรงดันไอน้ำจาก Philips เบาสุดๆ
หมูหมูหมู หนึ่ง
เร็วที่สุด
สอง
พลังไอน้ำแรงที่สุด รีดผ้าไม่ไหม้ ปลอดภัยทุกเนื้อผ้า
สอง
Philips Perfect Care Elite
สาม เออ
Innovation in You
ไม่ตีแล้ว
Philips.
โทษโทษ
เราต้องการทวิสเตอร์เพื่อปราบเจ้าวายร้าย ใหม่ Paddle Pop Twister ไอศครีมเกลียวกลิ่นผลไม้รวมและกลิ่นวานิลา สดชื่น
โอเคครับผม ก็ได้สร้างไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังไม่เสร็จนะครับก็ขอตัดคลิปนะครับ
นี่คือโรงเรียนไทยรัฐ
โอเคครับผมก็ได้สร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็นี่เลยครับเครื่องเครื่องปั๊มไข่
เหตุผลที่พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่เพราะว่าในวันพรุ่งนี้ครับสถานที่แห่งนี้จะใช้เป็นสถานที่ในการจัดกิจกรรมครั้งประวัติศาสตร์ครับที่ทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีร่วมกับหลากหลายหน่วยงานเลยทีเดียวนะครับ
เครื่องปั๊มไข่ของไก่นะครับ ก็
ไม่ว่าจะเป็นสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ดีหรือไม่ดี ก็เม้นมาด้วยนะครับ
ทีมงานจาก Thailand Space and Aeronautics Research หรือว่าทีเอสอาร์
ผมก็สร้างไม่เป็นนะครับ แล้วก็ไม่ได้ดูคนอื่นด้วยนะครับ
บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนนะครับ
ก็
ก็อีกหลากหลายหน่วยงาน
ผมสร้างเป็นแค่นี้นะครับ
เชิญชวนคนไทยทั้งประเทศนะครับร่วมกันสัมผัสประสบการณ์
โอเค
สุดพิเศษ แล้วก็ร่วมกันน้อมรำลึกถึงองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในฐานะพระบิดาแห่งเทคโนโลยีไทย
โอเคครับทำทาง
แน่นอนครับ
ทำทางก่อนนะครับ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ เราจะจัดกิจกรรมเหนือผืนแผ่นดินแห่งนี้สูงขึ้นไปอีก
มันได้บล็อกคอส
สามสิบ กิโลเมตรแน่นอนครับ
โอเค
ขึ้นไปสูงขนาดนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับและวันนี้บุคคลที่จะมาให้ข้อมูลกับเราในการที่จะน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านที่ระดับความสูงขนาดนี้เนี่ยนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ้า โอเคครับทำต่อนะครับ
ก็เป็นทีมงานจาก ที เอช อาร์ และที่สำคัญครับ คนคนนี้เนี่ยนะครับ เป็นคนไทยคนแรกครับ ที่ขณะนี้เองเนี่ยนะครับ เป็นว่าที่นักบินอวกาศ ที่บอกว่าเป็นว่าที่เพราะว่าอีกไม่นานหลังจากนี้ครับ
ครับโฆษณามาต้องขอโทษด้วยนะครับ
จะถือว่าเป็นตัวแทนของคนไทยครับ
ก็โฆษณามาเยอะนะครับในเกมนี้นะครับ
ที่จะนำเราทุกคนออกไปสำรวจอวกาศตอนนี้นั่งอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับ
ไม่รู้โฆษณามา จะมาเยอะถึงไหน
คุณ พิรดาเตชะพิจิตรนะครับ
โอเคครับ
หรือว่าคุณมิ้งครับ สวัสดี
มา
ค่ะสวัสดี
ครับ
ต่อนะครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยต้องให้คุณมิ้งช่วยอธิบายหน่อยละกันนะครับสำหรับที่มาที่ไปของกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ขึ้นไปเหนือ
โอเคครับตอนนี้ก็จะเป็นน้ำ แล้วก็ลงไปเล่นน้ำได้
พื้นดินของเราสามสิบ
โอเค
กิโลเมตร
ค่ะ
เราใช้อะไรขึ้นไปเอ่ย
นี่นะครับ
คือถ้าปกติเนี่ยเวลาเราจะขึ้นไประดับความสูงมากๆเนี่ยนะคะ
อย่างเท่นะครับ
ครับ
เราจะนึกถึงเครื่องบินใช่ไหมคะแต่เครื่องบินเนี่ยความสูงที่เราขึ้นไปได้เนี่ยมันจะแค่ประมาณสิบกิโลเมตร
อันนี้อันนี้อะไร
นะคะแต่ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะขึ้นไปถึงสามสิบกิโลเมตรเลยนะ
ครับ
โอเคครับ
คะ ซึ่งบรรยากาศภายนอกเนี่ยมันก็จะค้ล้ายๆกับอวกาศแล้วนะคะณ
โอ ไก่นี่เยอะจริงๆ
อืม
ตรงนั้นแล้วสิ่งที่เราจะเอาขึ้นไปนะคะจะเป็นบอลลูนคือคล้ายๆว่าลูกโป่งสวรรค์อะแต่ว่าจะเป็นบอลลูน
อ๋อ
ปล่อยไก่ไว้เยอะๆนะครับไก่ออกไข่นะครับ
ฮีเลียมที่ขนาดใหญ่กว่ามากนะคะแล้วก็
ปลา
อืม
พาอุปกรณ์ของเราแล้วก็รวมถึงถ้อยคำที่เป็นน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่เป็นรัชกาลที่เก้าของเรา
เป็นไก่ได้ต่อนะครับ
ครับ
นะคะเอาขึ้นไปด้วยค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้
ยังไม่มีเลย
ใช่
แน่นอนหลายคนคงคาดหวังภาพบรรยากาศที่เราจะได้ชมกันทันทีที่บอลลูน
ไก่รีบคลอดเด้ ไก่รีบออกไข่
ลอยขึ้นไปสู่ระดับความสูง
ไข่จะไปเป็นไก่
สามสิบ กิโลเมตร สิ่งที่เราจะเห็นคืออะไรบ้างครับ
ไก่คลอดยังไง
คือจริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกๆเนี่ยนะคะบอลลูนจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปนะคะเราจะเห็นบรรยากาศคล้ายๆกับตอนที่เราขึ้นเครื่องบินแต่ว่าอาจจะเร็วกว่านะคะขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยจะผ่านระดับชั้นเมฆขึ้นไป
โอเคครับ ก็ทำฟาร์มไก่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างดีนะครับ
ครับ
นะคะจนกระทั่งที่เอ่อเราจะเริ่มค่อยๆอยู่สูงเหนือเมฆขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะคะ
ฟาร์มไก่นะครับ แล้วก็ ขอเคลียร์ไอ้พวกอาหารการกินแป๊บนะครับ
อาจจะลักษณะคล้ายๆตรงตรงที่เราขึ้นเครื่องบินนิดนึงแต่หลังจากนั้นนะคะไฮไลท์มันจะอยู่ที่ว่า
อาหารการกินต้องมี
พอเกินระดับประมาณสักสิบกิโลเมตรขึ้นไปแล้วนะคะสิ่งที่เราจะเห็นเนี่ย
กล่องเก็บของ แล้วก็เตาเผา
จะเป็นคล้ายๆกับในภาพนะคะ
แล้วก็โต๊ะ
ครับ
ที่ความสูงประมาณสักสามสิบกิโลเมตรเนี่ยเป็นบรรยากาศที่คล้ายกับอวกาศมาก
คราฟนะครับ อันนี้ขอทำเป็นห้อง
ครับ
นะคะ
ครัวแล้วกันนะครับ
จะสังเกตว่าท้องฟ้าข้างหลังเนี่ยจะเป็นสีดำแล้วนะคะเหมือนกับเหมือนเราไปอวกาศเลยแล้วพอเรามองมาที่โลกของเรานะคะเราก็จะเห็นเป็นสีฟ้า
ห้องครัวที่มี ห้องครัวที่เป็นห้องครัวไก่นะครับ ห้องครัวของแม่ไก่นะครับ มันใช่ยังไง
เอ่อที่เราอยู่เนี่ยเหมือนกับเวลาที่นักบินอวกาศเขาทำงานอยู่ในสถานีอวกาศนานาชาติเนี่ยนะคะ
โอเคครับ
เขาก็จะเห็นภาพบรรยากาศในลักษณะแบบนี้เลยนะคะ
ก็จะแหลกนิดนึงนะครับ
ซึ่งวันในวันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมีการปล่อยตัวแบนเนอร์นะคะแล้วก็เป็นการเขียนถ้อยคำไว้อาลัยแก่ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะคะซึ่งเป็นบิดาแห่งเทคโนโลยีไทยนะคะ
ครับ สิ่งที่จะเกิดในวันพรุ่งนี้เนี่ยถือว่ามีความ สิบขวบนิดเดียวนะครับ
ทุบมาก
ที่เป็นคนไทยเป็นว่าที่นักบินอวกาศคนไทยคนแรกด้วยเชิญชวนคนไทยหน่อยครับ
อะไรวะ
ก็จริงๆคืออยากจะให้พรุ่งนี้นะคะได้ลองติดตามการถ่ายทอดเอ่อถ่ายทอดสดจากบอลลูนนะคะเพราะว่า
อันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับ ทางเข้าที่แสนอันตราย
มันเป็นครั้งประวัติศาสตร์จริงๆเนาะที่เราได้พาคำที่ถ้อยคำน้อมรำลึกนะคะถึงเอ่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
นี่ทางเข้านะครับ
แล้วก็มันเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคนด้วยที่ทำให้เราเนี่ยได้มีถ้อยคำเหล่านี้ขึ้นไปอย่างสูงที่สุดเลยนะคะแล้วมันก็อยู่เหนือ
สี่ชั้นพอแล้วกันนะครับ ตัดคลิป
บี สิบสอง กระทิงแดงทีโอเปล็กแอลมีวิตามิน บี
ก็ผมได้ เออใช่ ก็ผมได้สร้างห้องครัวเสร็จไว้เรียบร้อยแล้วครับก็จะมีตามนี้เลยครับกล่องนี้ก็กล่องปลานะครับ
ตัวจริง
ก็ผมได้เขียนว่าห้องครัวนะครับนะครับ
ทาสีภายในแบบเดิมๆต้องทาถึงสามขั้นตอน
โอเคครับ
แต่วันนี้รวมสามให้เหลือหนึ่งสีเบเยอร์วันทาเที่ยวเดียวจบได้ผลเท่ากับ่สีธรรมดาสามเที่ยว
มา ไก่ผลิตไข่ยังเอ ย
กลบมิดดี
โอเคครับไก่ผลิตไข่
เบเยอร์วันสีเบอร์หนึ่งจากเบเยอร์
โอ้ ไก่ต่อยกันนี่หว่า
แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยไฮแคลเซียม
เออไปเก็บไข่กันนะครับ
แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยไฮแคลเซียมสองกล่องมีปริมาณแคลเซียมเพียงพอตามที่แนะนำให้บริโภคต่อวัน
เป็นบึมนะครับ
อยากมีผมตรงต้องทำเยอะทั้งรีดเซรั่มแต่แป๊บๆก็ชี้ฟูถึงเวลาเปลี่ยน
แล้วจะเว้นนี่ตัวมันทำไมวะ
สูมีไมโครเคราตินเทคโนโลยีให้ผมนุ่มลื่นเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ฟูนานสามวันผมอยู่ทรงตรงสวยนานไม่ต้องเยอะ
โอเคครับไก่ไก่ได้ออกไข่แบบนี้หรือเปล่า
L'Oreal Elseve เคราตินสูง
ไม่มีนะ
ไม่มีที่ใดที่ตามความดีไปไม่ถึงใหม่สุด
โอเคครับก็
Isuzu V-Cross Max โฟร์
เฮ้ย
บาย โฟร์
โอเค
เปลี่ยนโลก
เก็บอาวุธไว้นิดนึงครับ
สนับสนุนโดย Audax Color แชมพูปิดผมขาวหอมสบู่
โอเคครับแล้วก็จะมา
ไม่ติดผมไม่หนังศีรษะ
เออ
ติดตามไทยรัฐนิวโชว์กันต่อช่วงนี้มาดูที่เรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างครับ เกิดเหตุล้อของรถหกล้อหลุดจากตัวรถแล้วก็กลิ้งไปครับไปชนกับรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ข้างทางที่ฉะเชิงเทราครับ
ทำฟาร์มอะไรนะฟาร์มหมูกันดีกว่านะครับ
ส่วนที่อุบลนะครับ เกิดเหตุไฟไหม้รถสิบล้อครับ
เยสทำฟาร์มหมู
นี่คือภาพเหตุการณ์ของรถสิบล้อนะครับ
ไม่ birthday
ขณะที่เกิดเหตุเพลิงไหม้หน้าร้านกาแฟดอยช้าง
ฟาร์มหมูเล็กๆนะ
บนถนนทางหลวงหมายเลขสองสองหก ที่ตำบลห้วย พยุงนะฮะที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ที่เกิดเหตุนั้นพบรถยนต์สิบล้อหมายเลขทะเบียนแปดสอง
ก็ทำเล็กๆไปก่อนนะครับ
ห้าเก้าห้าหก อุบลราชธานี ไฟกำลังลุกไหม้อย่างหนักทีเดียวครับ มีเสียงระเบิดอยู่เป็นระยะ จึงต้องระดมรถดับเพลิง จากเทศบาลตำบลห้วยพยุง แล้วก็ที่เทศบาลวารินชำราบ องค์การบริหารส่วนตำบลท่าราบ แล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีกว่า
โอเคครับทำฟาร์มหมูแค่นี้นะครับ
เจ็ดคันเร่งฉีดน้ำสกัดไฟ ต้องใช้เวลานานกว่า สอง ชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ครับ ขณะที่หน่วยกู้ภัยเฮียวเยียงท้ายศรีราชาจังหวัดชลบุรีกำลังใช้อุปกรณ์ตัดถ่างเพื่อนำศพของนางสาวสุดาวรรณชัยถาวรอายุ ยี่สิบสาม ปีซึ่งเป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะครับออกจากรถกระบะหลังเกิดเหตุรถกระบะไปพุ่งชนกันสามคันบริเวณถนนสายอินโดจีนตำบลบึง
โอเคครับตัวนี้ก็จะเป็นประตูครับ
ที่อำเภอศรีราชาครับต้องใช้เวลานานกว่า ยี่สิบ นาทีและก็มีผู้บาดเจ็บอีกสามคนทางด้านของกู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้ว
โอเค
นางสาวรุ่งแสงเล่าว่าขับรถมาจากอำเภอศรีราชาครับเพื่อไปไหว้พระที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
ทำหมูเลยครับ
เมื่อถึงจุดเกิดเหตุนะครับมีปูนกั้นให้วิ่งสวนทางกันเพราะว่าถนนนั้นอยู่ระหว่างการปรับปรุง
ก็ทำฟาร์มหมูก่อนครับ
แต่ว่ามีรถกระบะนะครับที่มีผู้ตายนั้นนั่งมาด้วยขับย้อนสอนมาด้วยความเร็วครับจึงทำให้พุ่งชนกัน
หมูอาจจะเล็กก่อนนะครับ เฮ้ยอ๋อนึกว่าหมูออก
ก็ต้องมีการเร่งสืบสวนหาสาเหตุในการเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อยากเจอเพื่อนกันเหรอ
ส่วนที่จังหวัดฉะเชิงเทราตำรวจภูธรบางปะกงเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์รถยนต์ซึ่งเป็นล้อของรถบรรทุกชนกันกับรถจักรยานยนต์ริมถนนสิริโสธรที่ตำบลท่าสะอ้านอำเภอบางปะกงพบรถจักรยานยนต์ล้มคว่ำอยู่นะครับแล้วก็มีผู้ขับขี่คือนายพงศักดิ์แซ่จันทร์อายุ
ไม่ได้นะ แต่ว่านายต้องอยู่ในนี้นะ นายต้องอยู่ให้เราฆ่า
สี่สิบสี่ ปีบาดเจ็บซึ่งญาติก็นำตัวไปส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะครับโดยมีล้อของรถหกล้อตกอยู่ข้างทางแล้วก็รถหกล้อบรรทุกน้ำมาเต็มคันจอดอยู่ครับ โดยมีนายดวงเนตรยังโหดอายุ ห้าสิบสี่ ปีเป็นคนขับก็ให้การบอกว่ากำลังขับรถไปส่งน้ำเมื่อถึงจุดเกิดเหตุได้ยินเสียงดังผิดปกติมาจากด้านหลังฝั่งซ้าย
โอเคครับฟาร์มหมูแค่นี้นะครับเดี๋ยวแหลกแบบ
และพบว่าล้อของรถนั้นหลุดออกจากตัวรถแล้วก็กลิ้งไปชนกับรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ข้างทาง
เดี๋ยวแหลกเดี๋ยวแหลก
จนทำให้มีผู้บาดเจ็บดังกล่าวครับ
แม่งแหลกไปเนาะ
ยังอยู่กันที่เรื่องของอุบัติเหตุแต่ว่าไปดูอุบัติเหตุในต่างประเทศนะคะเป็นเหตุรถไฟพุ่งชนกับรถบรรทุกถ่านหิน
โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็น
ที่จอดอยู่ตรงจุดตัดทางข้ามรถไฟที่มณฑลเฮหลงเจียงพอดีนะคะ
ที่ผมเสกมันนะ
คนขับรถบรรทุกเนี่ย
Enchant นะครับ
หนีรอดออกมาจากรถได้แบบเส้นยาแดงผ่าแปดเลยนะคะไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะ ดูแล้วไม่น่าจะรอดเลยนะคะนี่นะคะเป็นรถบรรทุกที่จอดอยู่ตรงจุดตัดพอดีแล้วก็มีรถไฟชนเข้าไปค่ะถือว่าเป็นภาพเสี้ยววินาทีเลยนะคะที่รถโดยรถไฟโดยสารขบวน
โอเคครับ
เค แปดแปดเก้า พุ่งเข้าชนกับรถบรรทุกถ่านหินที่จอดอยู่ตรงจุดตัด
ทำห้อง Enchant เลยนะครับ
เป็นช่วงระหว่างสถานีรถไฟชิ่งอันและชวงเฟิงในมณฑลเฮหลงเจียงทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศจีนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าตรู่ของวันเสาร์ตามเวลาในท้องถิ่นภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นได้นะคะว่ารถบรรทุกถ่านหินคันนี้ขับมายังจุดเกิดเหตุก่อนจะจอดค้างอยู่บนรางรถไฟซึ่งคาดว่าน่าจะมีสาเหตุบางอย่างจากส่วนล้อของรถบรรทุกอาจจะไปติดอยู่กับรางทำให้รถบรรทุกเคลื่อนตัวต่อไปไม่ได้ค่ะแต่นับว่ายังเคราะห์ดีมากที่คนขับรถบรรทุกคันนี้มีสติเปิดประตูกระโดดออกมาจากรถได้ทันเพียงแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นก่อนที่รถไฟที่แล่นมาตามรางจะพุ่งเข้าชนซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะ
ห้อง Enchant ผมก็จะทำอย่างนี้นะครับ แหลกอะ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่มีการปิดสะพานข้ามแยกรัชโยธินเนี่ยจะได้ยินเสียงโอ้โหหลายคนบอกเหลือเกินว่ารถติดมาก
แหลกก็ต้องขอโทษด้วยครับวางอะไรไปมากนะ
โดยเฉพาะพหลโยธินลาดพร้าวยิ่งช่วงเช้าช่วงเย็นไปทำงานหลังเลิกงานเนี่ยนะคะโอ้โหถือว่าต้องใช้เวลาอยู่บนถนนหลายชั่วโมงแต่ว่าทางรฟม.ก็บอกนะคะว่าปัญหารถติดเนี่ยขอเวลาอีกสามปีจะหมดไปหลังจากที่อุโมงค์ที่สร้างมาทดแทนเนี่ยเปิดใช้บริการนะคะส่วนเรื่องของการจราจรหลังจากปิดสะพานข้ามแยกรัชโยธินในช่วงวันหยุดยาวสามวันแบบนี้ถือว่าค่อนข้างโล่งนะคะ
โอ้โหแหลก ชัด
สภาพการจราจรถนนพหลโยธินบริเวณแยกรัชโยธินในช่วงวันเสาร์อาทิตย์แม้ว่าจะปิดสะพานข้ามแยกไปแล้วแต่ว่าถนนก็ค่อนข้างโล่งค่ะเนื่องจากเป็นวันหยุดยาวต่อเนื่องไปจนถึงวันจันทร์ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาในหลวงรัชกาลที่เก้า
แหลกว่ะ ก็แหลกนิดนึงแล้วก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะ ก็วางของว่า เขาแค่เกมอยู่
ทำให้ประชาชนส่วนใหญ่นะคะเดินทางออกจากกรุงเทพเป็นจำนวนมากและส่งผลให้การจราจรเป็นไปอย่างคล่องตัวค่ะ
ก็ เมื่อกี้น้องมัน ให้ดูเอ้ยเพื่อนเนี่ย
พันตำรวจโทพงษ์สวัสดิ์เสียมศักดิ์รองผู้กำกับการจราจรสถานีตำรวจนครบาลพหลโยธินก็ระบุว่าหลังจากเริ่มทดลองปิดสะพานรัชโยธินตลอด
นี่มันคือ ทำลายเกมของข้า
ยี่สิบสี่ชั่วโมงตั้งแต่เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
โอเคครับ
การจราจรก็เริ่มดีขึ้นไม่เหมือนวันแรกคาดว่าหลังจากทดลองจนครบห้าวันหรือจนถึงวันที่
ก็ใส่กางเกงแล้วนะครับ กางเกงหายตัวครับ
หก ธันวาคมนี้ประชาชนจะเริ่มคุ้นชินและก็เลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นทำให้ปริมาณรถกระจายตัวคาดว่าจะสามารถรื้อสะพานได้ตามแผนโดยจะมีการประชุมพิจารณาเรื่องนี้ในวันที่
เฮ้ยกูเหมือนผีปะ โอเคครับ แหลกจังว่า
หก ธันวาคมนี้ค่ะ ส่วนกรณีถนนพหลโยธินกลายเป็นแชมป์รถติดในช่วงเวลาเร่งด่วนตั้งแต่
ไม่โหลดด้วย
หกนาฬิกาจนถึงสิบนาฬิกาจากการจัดอันดับของกอง
เพิ่งจะมาโหลดตอนนี้
แกมันหลับแล้วไงวะน่ะ
บังคับการตำรวจจราจรหรือว่าบกจร
อีกแล้ว
เนื่องมาจากการร้องเรียนของประชาชนจึงให้มีการทดลองปิดสะพานข้ามแยกรัชโยธิน
โอ้โหมันจะไม่โหลดก็นี่
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ พลเอกยอดยุทธบุญญาธิการประธานกรรมการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.ก็ได้ขอให้ประชาชนอดทนรอหนึ่งถึงสาม
กูจะบ้าก็ไม่เติมแล้ว
ปีค่ะเมื่ออุโมงค์ที่สร้างทดแทนสะพานรัชโยธินเปิดใช้บริการโดยจะใช้เวลา
มันจะแหลกไปถึงไหนอะกูถาม
สอง ปีในการก่อสร้างก็คาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะคะ
แม่นเอาอย่างเงี้ย แหลกขนาดนี้มันเจอแล้ว
แล้วก็นอกจากนี้ทางรฟม.
ทนไม่ไหวนะ
ก็จะมีการสร้างสะพานข้ามแยกตามถนนพหลโยธินใหม่อีกสองจุดค่ะก็คือที่แยกเกษตรและสะพานเพิ่มข้ามแยกเสนาโดยจะแล้วเสร็จพร้อมกันในอีกหนึ่งปีข้างหน้านะคะขณะเดียวกันก็จะมีการเร่งก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเขียวช่วงหมอชิดสะพานใหม่ลำลูกกาตามแนวถนนพหลโยธินควบคู่ไปกับการสร้างสะพานใหม่โดยใช้โครงสร้างเดียวกับตอม่อรถไฟฟ้าขนาบกับทางวิ่งรถไฟฟ้าใช้เวลาก่อสร้างหนึ่งปีค่ะ
เอาลูกแม่งรอดว่ะอ่า
แล้วก็จะเปิดให้บริการได้ในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ส่วนรถไฟฟ้าจะเปิดให้บริการภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนั้นในอนาคตอันใกล้นี้นะคะถนนพหลโยธินจะไม่มีปัญหารถติดอีกต่อไปค่ะ
หายเล็กแล้วโอเคครับ
จากเรื่องของปัญหารถติดน่าจะเป็นสาเหตุทำให้ประชาชนไปออกรถจักรยานยนต์เพิ่มมากขึ้นคุณผู้
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นบึงแล้วนะครับ
ค่ะ
ชมนะเพราะว่า
เราจะไม่ทำฟาร์มหมูอีกต่อไป
สามวันที่ผ่านมาของงาน Motor Expo นะครับซึ่งก็ถือว่าความต้องการของรถจักรยานยนต์กับรถบิ๊กไบค์เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวจากปีที่ผ่านมาครับ ประชาชนจำนวนมากครับเดินทางไปชมแล้วก็ไปจองรถยนต์และรถจักรยานยนต์ในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่
ทุบแม่งหมดอะอะไร โอเคครับก็สำหรับ part นี้เป็น part ที่หนึ่ง
สามสิบสาม เนื่องจากว่าเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับติดต่อกันสามวันเลยครับศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เลยนะครับ
ก็ได้กินโกแอปเปิลไปหกสิบสี่ลูกนะครับกูจะว่าดีใจนะครับ
ทำให้บรรยากาศคึกคักทีเดียวนะครับ ยอดจองของรถยนต์ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมถึงสามธันวาคมรวมแล้วตอนนี้มีจองแล้วนะครับกว่า
ก็ได้สร้างฟาร์มหมูที่เละไปแล้วแล้วก็ ห้องครัวแล้วก็ฟาร์มไก่แล้วก็โต๊ะ enchant นะครับ
หกพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดคัน ในรถยนต์เนี่ย สี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้าคัน
โอเคครับ ก็สำหรับ
รถจักรยานยนต์รวมทั้งบิ๊กไบค์ด้วยนะครับหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสามคัน
part นี้ก็ทำได้ไม่มากนะครับ ต่อไปจะมาทำอะไรอีกต่อ
ห้าอันดับของค่ายรถยนต์ที่มียอดจองซื้อมากตอนนี้อันดับหนึ่งคือ
ไม่รู้ ทำห้องแมวทำอะไร
Toyota ครับเก้าร้อยสิบหก
ก็ไม่รู้นะ
คัน
ก็สำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
Honda แปดร้อยสามสิบเก้า คัน Isuzu หกร้อยสี่สิบแปด
เดี๋ยว
คัน Nissan สี่ร้อยสามสิบสาม คัน และก็ Mazda
อย่าลืมสเวโวครับ
สี่ร้อยสิบหกคัน ส่วนยอดจองรถจักรยานยนต์เวสป้ามียอดจองสูงสุดที่
เออลืมเอาอุปกรณ์มาด้วยอุปกรณ์อยู่ในนั้น
ห้าร้อยยี่สิบสาม
ก่อนที่จะจบคลิปไปมาเล่นเป็น
จีพี เอ็กซ์ สองร้อยสิบเจ็ด
อัสดอเลย
คัน เอ พี Honda หนึ่งร้อยแปดสิบ คัน และ Yamaha หนึ่งร้อยหกสิบห้า คัน รวมทั้ง Kawasaki ก็
โอ้
หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คันครับ
มีสาวน้อยย่อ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 
นายชลัชชัยประพัฒน์พงศ์นะครับเป็นรองประธานจัดงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบสาม ก็ระบุว่า ยอดจองรถจักรยานยนต์เติบโตกว่าช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาถึงเท่าตัวนะครับ เนื่องจากว่ากระแสความต้องการมีมากขึ้นและคาดว่ายอดจองของรถจักรยานยนต์จะเป็นไปตามที่คาดการไว้
ก็ อุปกรณ์อยู่ในนี้ครับ
โดยเฉพาะบิ๊กไบค์น่าจะมีประมาณ สี่พันคัน
อย่าไปเล่นเลยดีกว่า
ส่วนยอดจองของรถยนต์ยังไม่สามารถประเมินได้นะครับ เพราะว่าการประเมินยอดจองรถยนต์นั้นจะต้องเลื่อนผ่านไปในช่วงกลางของการจัดงานไปก่อน จนถึงขณะนี้นะครับก็ยังคงคาดการณ์ว่าตลอด สิบสอง วันของการจัดงานจะมียอดจองรถรวมทั้งหมดใน ห้าหมื่น คัน และมีผู้ชมงาน หนึ่งล้านห้าแสน คัน มีเม็ดเงินสะพัดกว่า ห้าหมื่น ล้านบาททีเดียวครับ
อย่างที่คุณทัศนัยบอกไปนะคะว่ารถที่มียอดจองมากก็จะเป็นพวกบิ๊กไบค์รถจักรยานยนต์แล้วแต่ถ้าหากไปดูรถต้นแบบ
อ่าครับ
ค่ะ
ที่นำมาจัดแสดงในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบสาม ปีนี้ ก็จะเน้นเรื่องของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกในรถให้มีความล้ำสมัยมากขึ้น นอกจากนี้ก็จะเหมาะกับการเดินทางแบบสมบุกสมบันด้วยนะคะ ส่วนรถยนต์รุ่นใหม่จะเน้นไปที่รถยนต์ที่ยังคงใช้พลังงานไฟฟ้าค่ะ ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
รถกระบะกู้ชีพเป็นแนวคิดที่ค่ายนิสสันแปลงโฉมรถกระบะรุ่นนาวาร่าขับเคลื่อนสี่ล้อ เป็นนิสสันนาวาร่าเอ็นการ์ดคอนเซ็ปต์หรือรถกระบะช่วยชีวิต ไฟสีฟ้า BlueStroke สำหรับบอกตำแหน่งรถทำให้เห็นในระยะไกล สีสะท้อนแสงฟลูออเรสเซนต์กรีนฉาบไว้ที่ซี่ล้อแม็กและบันได เพิ่มการมองเห็น
โอ้ โอ้โอ้โอ้โอ
โป่งล้อ้มีขนาดใหญ่ขึ้นล้อกว้าง
อีห่าเอ
ตัวรถสูงกว่าเดิม
้ย
ห้าสิบ มิลลิเมตร ช่วยให้สามารถบุกตะลุยในป่าได้ พร้อมอุปกรณ์ช่วยชีวิต และใช้โดรนในการนำทางหรือค้นหาเส้นทาง
ไม่น่าเล
เหมาะสำหรับใช้ในพื้นที่ที่ยากต่อการเข้าถึง
ย
เพราะตั้งแต่มินิแวน
ก็แป๊บเดียวมาจะพัง
เอสยู วีนิสสันคิก เอ็ม
อะไร
ภายในห้องโดยสารจัดวางที่นั่งไว้สามแถวรองรับผู้โดยสารได้
วะ ไม่น่าเล่นเลย
เจ็ด ที่นั่ง
เชื่อ
แผงคอนโซลติดหน้าจอขนาดใหญ่
ดูดินะแม่งกลายเป็นเชี่ยอะไรไม่รู้
เพิ่มทัศนวิสัยของผู้ขับขี่ ภายในห้องโดยสารดูล้ำยุค และมีอุปกรณ์น้อยชิ้น ออกแบบให้รองรับการเดินทางไกลและสภาพถนนที่ขรุขระสมบุกสมบัน
เครื่องก็แหลกจังเลย แจ้งว่าจะเล่นกิจกรรมแจก
และ Hyundai Enduro Concept ที่สะท้อนแนวคิดการสร้างสรรค์รถยนต์แบบใหม่ในรูปแบบไลฟ์สไตล์
คนดูไอ ไอ
ใช้แนวคิดผสมผสานระหว่างรูปทรงของรถอเนกประสงค์
ฟันน่ะ
และรถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการแข่งแรลลี่ ออกแบบมาในรูปแบบ crossover เหมาะสำหรับใช้ในเมือง
โอเคก็สำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ part หน้าเจอกับนายพันนะครับ
ปีนี้เราจะเห็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าปรากฏโฉม
part หน้าก็เจอ
เช่นค่ายนิสสันโชว์พัฒนาการของแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน
part หน้าก็เจอกับนายพันนะครับ
ระบบส่งกำลังรูปแบบใหม่
พันแปลว่าอะไรเอ่ย
ที่ใช้มอเตอร์เป็นตัวขับเคลื่อน
พันก็ผมได้ลงหมัดไว้นะครับ
น้ำหนักเบาพร้อมทั้งจัดแสดงรถยนต์พลังงานไฟฟ้าขนาดเล็กที่สามารถใช้งานบนท้องถนนได้จริง
ก็เป็นหมวดพันนะครับ พันแปลว่าอะไรเหรอ พันก็แปลว่าซอมบี้ ที่ อะไรไม่รู้เดี๋ยว
กรรมการบริษัทซิลิคอนมอเตอร์หนึ่งในผู้นำเข้ารถยนต์พลังงานไฟฟ้า
แต่ว่ามันอะ แต่ว่าเราจะไปสู้กับมันนะ
นำรถยนต์ไฟฟ้ามาโชว์เพื่อวัดกระแสความต้องการพบว่ากระแสตอบรับจากผู้บริโภคจำนวนมากสนใจรถยนต์ประเภทนี้
มันต้องใช้ ชุดเทพนะครับ แต่เราไม่ได้ลงหมัดชุดเทพมานะครับ
จึงเชื่อว่าในอนาคตจะได้เห็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าวิ่งตามท้องถนนมากขึ้น
โอเคครับ มันจะไม่มีในเกมหมวดหนึ่ง
คือเป็นรถขนาดเล็กนะครับ
ก็ผมจะสร้างตัวนายพันให้ดูนะครับ
คือเรา ไฟฟ้าเนี่ยมันมีได้ทั้งรถเล็กรถกลางรถใหญ่รถโดยสาร
<coughs> ตัวนายพันก็จะเป็นตามนี้เลยครับ
นะครับ เราก็จะมุ่งรถเล็กเพราะว่าในเมืองเนี่ยต้องการใช้รถขนาดเล็กเป็นหลัก
นายพันเนี่ย นายพันเนี่ยก็
นอกจากนี้ยังมีรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเพื่อการพาณิชย์มาจัดแสดงอีกด้วยอย่างรถบรรทุกพลังงานไฟฟ้า
จะมีทีเอ็นทีอยู่ตรงนี้ครับ แล้วนายพันอ่ะนายพันมันชอบเล่นสกปรกนะ
ที่เหมาะกับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี จำหน่ายในราคาสี่หมื่นเก้าพัน
เออแล้ว
บาท
แล้วต่อจากนั้นนะครับนายพันนะเขาก็ชอบ
เอสอี วีตุ๊กๆคันนี้นะคะ ทางผู้ประกอบการไทยก็ได้มีการนำมาจำหน่ายถือว่าเป็นนวัตกรรมที่เป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าค่ะซึ่งรถคันนี้นะคะมีการเปิดตัวตั้งแต่
เขาก็ชอบบ้าๆครับ นายพัน นายพันเขาเออครับ โอ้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 
หก เดือนที่ผ่านมาและมียอดจองสูงถึง
นายพันเขาชอบเป็นอย่างนี้นะครับ
หกสิบ คันค่ะ
โอ
เอส อี วีตุ๊กๆคันนี้ถูกพัฒนาให้เป็นพลังงานไฟฟ้า
้ นายพันทำให้เรากลับบ้านไม่ได้นะครับ
สามารถชาร์จไฟบ้านได้
กูจะบ้า
และกำลังได้รับความนิยมจากกลุ่มลูกค้าประเภทอุตสาหกรรมท่องเที่ยว
ก็สำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วก็แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
เพราะสามารถโดยสารได้ห้าที่นั่งและประหยัดการใช้พลังงานน้ำมัน
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจเล็กๆเล็กๆน้อยๆให้ผมด้วยนะครับ
ถือเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ผู้ประกอบการไทย
ก็สำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
เร่งพัฒนาให้เป็นที่ต้องการของตลาดมากขึ้น
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม
ลินดาอุตมะข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ ไปแวะห้องครัวก่อน
รายงาน
ไปดูอาหาร
ใครสนใจก็สามารถไปชมได้ถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้นะครับ ก็
แอปเปิลทองเออเออเออ
ดูเรื่องของรถแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามเรื่องของข่าวต่างประเทศกันหน่อยครับ
โอเคครับ
ชาวมาเลเซียเขามีการออกมาชุมนุมประท้วงเรียกร้องให้รัฐบาลพม่ายุติการใช้แรงงานชาวโรฮิงญาติดตามพร้อมกันช่วงหน้าครับ
นอนยังสามทุ่มกว่าแล้ว
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ตัวลาไปกันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี
แม่
ชาวมาเลเซียหลายพันคนออกมาชุมนุมเรียก
ครับผม